สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ขอบพระคุณที่กดติดตามและกดรับชมนะครับ ชวนมาชมนะครับ ในส่วนของคันนี้ไม่ค่อยมีมาและไม่เคยมีมาด้วยนะครับ ก็เป็นในส่วนของ HONDA STREAM นะครับ รถปี สองพันสาม เครื่อง V-TEC Auto เครื่อง สองจุดศูนย์ นะครับ สภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะครับ คันนี้ต้องบอกก่อนว่านะครับว่าเป็นรถเต็นท์แต่ราคาที่เขาเปิดมามันค่อนข้างจะน่าสนใจนะครับ เมื่อเทียบกับความคุ้มค่าในการเอาไปใช้ประโยชน์อย่างเงี้ยครับ ก็เปิดมาในราคา หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ ก็พูดคุยเจรจาต่อรองได้นะครับ คันนี้เป็นรถของเต็นท์เขาจัดไฟแนนซ์ให้ได้อยู่นะครับ ถ้าใครเครดิตดีนะครับ ไม่อยากเสียเงินก้อนก็ โทรไปคุยเจรจาดูนะครับ ว่ามันจะเป็นในรูปแบบไหนราคาเท่าไหร่ผ่อนเท่าไหร่นะครับ เขาก็ให้ข้อมูลมาประมาณนี้ครับ รถพร้อมใช้เลยนะครับ เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจก็ต้องรีบโทรไปเจรจาแหละครับ เอ่อปกติเนี่ยผมจะไม่ค่อยกล้าพวก Honda มาลงครับ แต่ว่าคันนี้มันราคามันมันสมน้ำสมเนื้อแล้วก็อะไหล่ในการดูแลมันก็ยังมีอยู่ครับ เขามีในคลับของ Stream ครับ ก็มีทั้งเรื่องราวของข้อมูล ช่างที่ไหนเก่งอะไหล่ที่ไหนมีอะไหล่ที่ไหนถูกหาได้สบายเลยครับ เขาหากันเต็มเลย มีคนใช้เยอะ ก็เลยเออน่าสนใจด้วยราคาแบบนี้น่าจะเกิดประโยชน์กับพี่น้องได้ ก็ฝากไว้ครับ อีกหนึ่งรุ่นหนึ่งคันเป็นรถเจ็ดที่นั่งครับ เป็นทั้งครอบครัวเลย ปกติจะไม่ค่อยหารถที่มัน ใช้งานยากๆอะไรไม่ค่อยมีหรือมันแพงเกินไปอย่างเงี้ยก็ไม่อยากเอามาลงครับ เช่นเสียดายมากเลยอย่างช่วงพวกตระกูลเชฟอย่างเงี้ยครับรถดีๆทั้งนั้นเลยครับ ยังใหม่อยู่เลยขายกันราคาไม่แพงด้วย แต่ความจำเป็นของ ความน่าจะเป็นนะครับของของอู่อ่ะของอะไหล่อ่ะมันค่อนข้างจะดูแลยากจุกจิกเงี้ยก็เลยไม่นำเสนอตัดตัดไปเลยดีครับ แล้วก็รถเก่าๆ เก่ามากไป ถึงจะขายถูกแต่ว่ามันก็ต้องมาจัดการดูแลซ่อมเยอะก็ไม่เอาครับคัดมา สวยๆดีกว่าใช้งานง่ายๆดีกว่าครับเอาไปใช้มันเกิดประโยชน์สูงสุดไม่ต้องมาตามซ่อมเก็บเยอะ คันนี้ก็น่าสนใจแหละครับฝากไว้แล้วกันครับเผื่อใคร กำลังมองหารถครอบครัวเนาะครับเผื่อจะเข้าตาเข้าแก๊ปเอาไปใช้ประโยชน์ก็ ก็น่าสนใจอยู่ครับก็สำหรับพี่น้องที่เข้ามาติดตามก็ขอบพระคุณมากๆนะครับถ้ายังไม่มีรถที่ถูกใจก็กดติดตามไว้ก่อนศึกษาข้อมูลแบบที่ผมนำเสนอไปเนี่ยครับทั้งส่วนของอะไรแบบไหนราคาเท่าไหร่ ก็ประมาณเอาเนี่ยแหละครับราคาเนี่ยราคานี้จะถูกกว่าเต็นท์โดยทั่วไปแล้วครับ ถือว่า เรียนรู้ได้ครับแล้วก็จัดการเก็บเงินได้ง่ายอยู่ครับเอาเป็นว่าก็ขอบคุณทุกคนนะครับสำหรับคันนี้นะครับพร้อมใช้แล้วไปทดลองขับนะครับหาเพื่อนหรือหาช่างที่ไว้ใจได้ไปดูให้ก็ได้ครับจะได้สบายใจ กลัวว่าจะมันจะย้อมแมวหรือเปล่ารถน้ำท่วมหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับช่างเขาดูให้เราได้เราไม่มีความรู้ถึงขนาดเชี่ยวชาญที่จะดูเองหรอกครับก็ไหว้วานหรือจ้างไปเลยก็ได้ครับเราก็ได้ประโยชน์คุ้มสูงสุดแล้วเขาก็ได้ เสียเวลาให้เราก็ให้ค่าตอบแทนเขาไปนะครับครับก็ฝากไว้ครับสำหรับคันนี้ก็น่าสนใจถ้ามันใช้ได้จริงๆก็จัดเลยครับ ทั้งไฟแนนซ์ก็ได้สดก็ได้ ถือว่าคุ้มครับ ราคาก็ เป็นที่น่าสนใจเลยล่ะครับ ใช้ประโยชน์ได้ เกิดประโยชน์ได้ก็โทรเลยครับ โทรกันเลยนะครับ ขอบคุณครับ